สวัสดีครับวันนี้คุยกันเรื่องบริการหลังการขายนะครับ ซึ่ง การที่ รับเป็ดผมไปนะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะตรวจเช็ค ได้ทุกคนเลยครับ ว่าลูกเป็ดจำนวนครบหรือไม่มีตายกี่ตัวนะครับ คราวนี้วิธีการก็คือ โอนเฉพาะตัวที่ไม่ตายนะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยเกิดเหตุ ที่โรงช้างที่พิจิตรครับ เขาเคยซื้อผมครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งก่อนเขาบอกว่ามีเหงาสองตัว โอเคผมได้ตอบแชทเขาว่า อ่าครั้งหน้าถ้าสั่งอีกจะแถมไปให้สองตัว คราวนี้เวลาผ่านมาประมาณ เกือบสองเดือนครับ เขาสั่งผมอีกสามสิบตัวนะครับ สั่งผมมาสามสิบตัวผมก็ส่งให้ครับ ส่งให้จำนวนสามสิบตัว แต่ผมไม่ได้อ่านข้อความด้านบน ที่ผมบอกว่าจะ เคลมให้เขาอีกสองตัว หลังจากเขาได้รับไปแล้วผม ติดต่อเขาไม่ได้เลยนะครับหลังจากที่เขาไปรับที่บกสพิจิตร เขาติดต่อไม่ได้เลยนะครับ ติดต่อไม่ได้เลยแล้วก็หลังจากนั้นผมมาดูในแชทปรากฏว่าบล็อกแชทใน Facebook ผมไปเสียแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้เหตุการณ์นี้นะครับ ไม่รู้ว่าเกิดเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ หลังจากที่ผมสอบถามเพื่อนๆใน Facebook เขานะครับเขาก็ติดต่อผมมา ว่าที่ฉันบล็อก Facebook คุณไปเนี่ย เพราะว่าเป็ดคุณตาย ส่งมาแล้วตายนะครับตายถึงสิบสามตัว เขาบอกผมแบบนี้นะครับ หลังจากที่ เขาบล็อก Facebook ผมไปแล้วนะ แล้วก็ผมก็ตามหาเขา ซึ่งจริงๆนะครับ ผมเป็นสุภาพบุรุษพอนะครับ สามารถที่จะรับได้หาก มันตายก็ถ่ายภาพมายืนยัน รับของแล้วก็ถ่ายภาพมายืนยันนี่ผ่านมาวันที่สองแล้ว กว่าจะติดต่อได้ก็คือผมต้อง อ่าแจ้งไปทางเพื่อนเขา ให้ติดต่อมานะครับ เขาก็ติดต่อมาแล้วก็บอกสาเหตุของการบล็อกไปว่า อ่า เป็ดมันตายสิบสามตัว ซึ่งนะครับอ่า คุณลุงนะครับ คุณลุงฝ่ายทีมงานฝ่าย จัดส่งของผมเนี่ยอยู่กับผมตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีนะครับ อ่าช่วยบอกเขาหน่อยว่า ผมมีการเคลมจริงไหมหรือว่า
ครับ ถ้าของตายนะครับอ่าคือของถึงแล้วรับแล้วแกะดูนะครับ
ครับ
ถ้าเป็ดอยู่ครบก็ครบ ถ้าตายก็หักเงินไปเลยนะครับ ทุกครั้งไป
ใช่
เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ
ครับ
และครั้งหลังสุดในส่งเป็ดไปก็ไม่แจ้งไม่อะไร เงียบหายไปเลย ตังค์ก็ไม่จ่าย คือเจ้าของก็ต้องหงุดหงิดธรรมดาครับ ว่ามันสาเหตุอะไร
ใช่
คือถ้าเป็ดของคุณตายในกล่องแล้วที่ที่คุณรับไปแล้วเนี่ย คุณแจ้งมาเลยเท่าไหร่ก็จ่ายอยู่แล้วครับ
เท่าเท่าไหร่ก็หักลบให้ครับ ซึ่งการ
ปกติเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ตลอด
การจะ ล่อให้ผมส่งไปแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการหักเหลี่ยมกัน
ใช่ใช่
คิดว่ามันเป็นการลูกค้ามองว่าเป็นการชิงไหวชิงพริบ ซึ่งมองผมผิดไปแล้วนะครับ
ครับปกติขายมาสิบกว่าปีไม่มีอะไรครับ ตายก็จ่ายธรรมดาปกติ
ครับ
แต่เป็ดมันบางครั้งเนี่ย ไปถึงแล้วไอ้ตายสิบกว่าตัวเป็นยากได้ยากมากครับ
ครับ
สามสิบตัวตายครึ่งหนึ่งก็ยากมาก
ถ้า ถ้าเล่นว่าอ่าไปเลี้ยงสองสามวัน แมวกินหมากัดเป็ดจมน้ำมดคันไฟกัดหักลบหมด แบบนี้ก็แย่นะครับ ก็ต้องรับสายติดต่อได้ ทันใดนั้นที่รับของก็เปิดเผยให้เราดูว่ามีตายจริงกี่ตัว แค่นั้นเองครับ แฟร์ที่สุดแล้วนะครับ
ส่งทีหลังเออส่งก่อนเก็บเงินทีหลังด้วยครับ
ยัง ครับ
ให้เช็คของดูก่อนว่าตายเท่าไหร่
ก็
ถ้าตายก็ต้องหักลบคืนไปตามจำนวนเงินก็โอนมาทีหลัง
ก็ ใช่ ใช่
ครับ
ก็นโยบายนี้ก็ยังคงต่อไปก็คือส่งของก่อนโอนเงินทีหลัง แต่อยากให้ลูกค้าในอนาคตนะครับ ได้ยินแล้วก็ได้ฟัง แล้วก็บอกมาเลยว่าตายตายกี่ตัวเสียหายกี่ตัวหลังจากที่แกะกล่องออกมานะครับ แค่นั้นเองครับ แล้วก็ในการซื้อครั้งต่อไปไม่ต้องหลอกให้เราส่งไปหรอกครับ บอกตามตรง ถ้าตายสิบสามตัวก็บอกมาจะได้
โอนให้
ใส่ไปอีกสิบสามตัวเป็นสี่สิบสามตัวในการสั่งแค่สามสิบตัว ก็ก็แค่นั้นเองทำไมต้องหลอกผมด้วยนะครับ